โอ้แรงดี
อันนี้พนักงานผู้ช่วยมือสองนี่มือสอง มือสอง โอ
โอ้
้
ฝีมือเข้าท่า
ระดับไฮโปรไฮโปร
ไม่ใช่รวมๆแล้วหล่นไปอยู่ในกระทะเอง
อ่า โอ้โหเอาเข้าไป นี่
โอ้ฝีมือใช้ได้นะ
มือดี
แรงดี
แรงดีกินข้าววันสี่ห้ามื้อหนู
พัก ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปยังไร่จันทรังสีนะครับก็ไปดูการ เคี่ยวน้ำตาลจากหรือว่าต้มน้ำตาลจากดูนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูขั้นตอนการทำดูครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังขับรถไปยังไร่จันทรังสีนะครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายครับ วันนี้ก็แดดดีครับฝนไม่ตก นี่ครับเลี้ยวซ้าย ก็อีกไม่ถึง1 กิโลนะครับก็ใกล้จะถึงไร่จันทรังสี วันนี้ก็ท้องฟ้าปรับโปร่งครับเมื่อวานฝนตกทั้งวัน นี่ครับก็ใกล้จะถึงไร่จันทรังสีแล้วครับ นี่ดูบรรยากาศข้างทางพลางๆนี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึง ไร่จันทรังสีเรียบร้อยแล้วครับ มาที่จอดรถก่อน นี่ครับ นี่ครับอยู่กับน้าพงศักดิ์สมสุขใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้มาทำอะไรที่ไร่จันทรังษีครับปกติ
มาทำน้ำตาลจากครับ
ทำน้ำตาลจาก
ครับผม
ก็รู้จักกับลุงโกวิทจันทรังสีนานแล้ว
นานแล้วครับหลายสิบปีเป็นพี่น้องกันครับ
เพราะเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
มาทำน้ำตาลจากที่ไร่จันทรังษีนี่กี่ปีแล้วครับประมาณ
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ครับผม
ก็เริ่มคล่องตัวแล้วนะทำที่นี่
ครับผม
อ๋อช่วงนี้ก็คือมาต้มน้ำตาลจาก
มาทำน้ำตาลจาก
มีการปาดตาลด้วยไหมก็เรียกอะไรปาดจากปาดจากปาดตาล
ปาดตาล ครับผม
ก็เพื่อมาต้มนะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะถ่ายทำการต้มน้ำตาลจากหน่อยนะครับวันนี้
ครับผม
นี่ครับอยู่กับน้าพงศักดิ์อันนี้ก็กำลังเอาไม้ฟืนเยอะก็เรียก
ไม่ฟืนไม่ฟืน
ไปทำเชื้อเพลิง
ทำเชื้อเพลิง
ต้มน้ำตาลจาก
ใช่ใช่
อ๋อครับช่วงนี้มาต้มทุกวันไหม
ทุกวันทุกวันช่วงนี้ทำทุกวัน
ทุกวันแต่เขาเรียกว่าต้องไปเก็บตาลก่อนไหม
เก็บตาลก่อน
อ๋อก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับประมาณ1 ชั่วโมง
นี่ครับ ก็ต้องขยันนะทำตาลจาก
ใช่
เชื้อเพลิงนี่ใช้เยอะไหม
ใช้พอสมควร
เขาต้มเป็นชั่วโมงหรือเปล่าครั้งหนึ่ง
ต้มประมาณ2 ชั่วโมงครับ
อ๋อต้มนี่ก็คือเอามาเป็นน้ำตาลจากหรือว่าไง
นะเก็บมาจากต้นจาก
อ๋อครับ
แล้วมา ต้มประมาณ2-3 ชั่วโมง
หลังจากต้มนี่เราแปรรูปทำอะไรได้บ้าง
ทำเป็นน้ำตาลเกล็ด
อ๋อน้ำตาลเกล็ด อ๋อครับ
ทำได้หลายอย่าง
เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศตอนต้มอีกทีหนึ่ง โอเคครับ นี่ครับตอนนี้ก็เรียกว่ากำลังก่อไฟใช่ไหม
ใช่ยังมันกำลังก่อไฟอยู่
ภาษาใต้ชุมไฟ
จุงไฟจุงไฟ
เคี่ยวน้ำตาลจากเหรอ
ครับน้ำตาลจาก
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวขอถ่ายในกระทะหน่อย
ได้เลยได้เลย
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วเดี๋ยวก็ใส่ไม่ก็มี
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปทำก่อน
อ๋อนี่เวลาเอามาใส่มันต้องกรองด้วยนะ
ใช่ใช่
กรองพวกเศษไม้เศษอะไร
ใช่ใส่เจียม
อ๋อ
แมลง
ครับ นี่ครับ อีกประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงนึง
2 ชั่วโมง
อ๋อเคี่ยวเรื่อยๆครับ
เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ2 ชั่วโมง
ต้องใช้ไฟแรงไหม
แรง
เอาไฟแรง
ได้ รีบรีบไม่ใช่ไฟแรง
อ๋อนี่ครับ ก็เพิ่งก่อไฟกันสดๆนะ
ครับผม
นี่ครับบรรยากาศ
ไฟนี่นะ
อันนี้คือมาเก็บน้ำตาลจากใช่ไหม
ใช่
ที่ปาดเอาไว้ อ๋อนี่ครับ มันจะมีน้ำอยู่ข้างใน
นี่
อ๋อนี่ครับ โอ้วันหนึ่งหลายกระบอกนะเก็บ
ร้อยกว่ากระบอก
โอ้ นี่ครับ ก็หนักใช้ได้อยู่นะ นี่ครับดูจากการเกร็งแขนนี่หนักใช้ได้
เอ๊ะเป็นไปดูข้างหลัง
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้แล้วกันนะ นี่ครับพักไว้ตรงนี้ โอ้ตรงไหนมีน้ำขังก็ต้องลุยน้ำนะ นี่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย
จะได้ไปเลย
โอ้วันหนึ่งหลายกระบอกนะ
ประมาณ100 กระบอก มีเล็กบ้างใหญ่บ้างตามกันน้ำตาลเยอะ เยอะน้ำตาลน้อย
อ๋อ น้ำนี่จะขังช่วงฝนตกหนักๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อบางช่วงมันก็แห้ง
แห้งโอ้ยนี่เดี๋ยววันแห้ง
อ๋อ
มาเพิ่งมาไม่กี่วันเอง
นี่ครับ เดี๋ยวก็จะหาบไปนะ
ครับ
นี่ครับ วันนี้เวลากลับบ้านตอนเย็นนี่หมดแรงเลยไหม
หมด
อ๋อชินแล้วนะ
กินแล้ว
ชินแล้ว อ๋อก็นำมาผูกไว้นะมาแขวนไว้ นี่ครับ ที่อยู่ในกระบอกเขาเรียกว่าน้ำหวานจากใช่ไหม
น้ำหวานจ้า
น้ำหวานจากเดี๋ยวพาไปเคี่ยวเป็นน้ำตาลนะ โอ้ยังมีอีกนะ โอ้หาบมันเยอะนะ นี่ครับบรรยากาศที่ไร่จันทรังษีนะครับ มาดูนะพงศักดิ์สมสุข มาเก็บน้ำหวานจากนะครับที่รองจากกระบอกไว้ โอ้ยังไม่หมด <laughs> มีเยอะ นี่ครับน้ำหวานจาก โอ้ต้องหาไปเนาะคนเดียวเลย
คนเดียว หาฮะ
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลย
ทุกวันทุกวัน
อ๋อ นี่ครับ
ทำเป็นอาชีพแล้วแต่
นี่ครับ เดี๋ยวไปที่ไร่กันนะ
ไปที่เตากัน
ไปที่เตา อันนี้นี่พาไปเคี่ยวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดทั้งหมด เก็บมาทั้งหมดเที่ยวทั้งหมด
เรียกว่าเคี่ยวหรือต้มก็ได้นะ
ได้ เรียกต้มภาษาใต้เรียกเที่ยว
เคี่ยว อ๋อเตากำลังร้อนๆอยู่เหมือนกันนะ ไฟ อ๋อมาถ่ายใส่แกนรถนะครับ
นี่นะ ถ่ายรูปก็ได้
อ๋อถ่ายเลยก็ได้ อ๋ออ๋อเทใส่ได้เลยอ๋อจะมีตัวกรอง พวกฟองพวกนี้เราไม่ต้องตักออกใช่ไหม
เดี๋ยวเขียนทิ้ง
อ๋อเขี่ยทิ้ง
เราต้องมาเดี๋ยวต้อง
อ๋อ
ไปเขียนทิ้ง
คล้ายเวลาเราต้มหมูต้มอะไรนะมันต้องเขี่ยออกพวกฟองพวกนี้ นี่ครับบรรยากาศ ต้มน้ำตาลจากที่ไร่จันทรังสี
ได้เลยไหมแล้ว
เดี๋ยวถ่ายเรื่อย
ถึงสีนี่กันนะ
ๆครับ นี่ครับลูก ก็ลูกชายมาช่วยประจำนะ
ช่วยประจำ
ช่วงปิดเทอมจะมาเกือบทุกวัน
นี่
ก็บอกพวกนี้ใช้ได้ครั้งต่อไปอีกใช่ไหมครับ
ได้
ใช้ได้เรื่อยๆ นี่ครับ ก็จากรอนนี้ก็เป็นน้ำหวานจากเหมือนกัน
น้ำมันจากทั้งหมด
บางครั้งก็เพื่อความสะดวกก็ถ่ายใส่รอนไว้ก่อนนะ
ใช่
อันนี้มันเริ่มน้ำเริ่มเดือดแล้วยังเนี่ย
ยัง
อ๋อพอร้อนอยู่นะ พอร้อนนิดๆ
มันเริ่ม
พวกเศษไม้พวกนี้ปาไปทิ้งอ่ะ
ทิ้ง
อ๋อยังมีน้ำหวานจากอยู่นะที่ย้อยที่หยดอยู่ นี่ครับไฟก็ยังเดือด เรื่องไฟนี่ก็ต้องดูเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าต้องให้มันแรงด้วยนะ
มันเริ่มร้อนจัดเรื่อยๆพอมีถ่านไปเยอะ
อันนี้หนึ่งกระทะนี่ได้ประมาณกี่ปี๊บ
สี่ปี๊บ สี่ปี๊บ
สี่ปี๊บ
สี่ปี๊บน้ำหวาน
น้ำหวานนะ อ๋อครับ
สองกระทะนี่ได้ปี๊บกว่าๆเป็นน้ำตาลปี๊บแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพวกฟองนี่ค่อยให้มันเดือดกว่านี้นะ
มันเดือดเลย
ตักออก นี่ครับบางคนอาจจะคิดว่าต้มน้ำตาลจากนี้ต้องใช้เวลารวดเร็วนะแต่นานหน่อยรอเวลาหน่อย
ใช่
ต้องรอมันเดือด นี่ครับรอเรื่อยๆ นี่ครับก็ ตักฟองออกนะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ โอ้ฟองเป็นถังๆเลย อันนี้คือเอามา อ๋อ
น้ำหวานพ้นกระทะ
แต่ฟองที่เหลืออยู่นี่ก็ตักออกเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวมันก็หมด
อ๋อเดี๋ยวมันมาเอง ตักเฉพาะตอนหนาๆนะ
ใช่
นี่ครับ โอ้ทั้งหมดนี้ได้ประมาณ1 ปีบ ตอนแรกนึกว่าได้เยอะ
ก็เป็นเนื้อเหลือปิ๊บเดียว
เหลือปีบเดียว นี่อีกประมาณชั่วโมงได้ไหม
ว่า
กว่า
มันบ่าย 3 โมง 4 โมงยังมีอีก2 กิโลเนาะ
โอ้
3 โมงอ่ะเพชร 3 โมงเย็นอ่ะ
ก็คือต้มกันทั้งวันนะ
น่าจะได้ยก อยู่อย่างนี้แยกไฟอยู่ทั้งวันอย่างนี้
อ๋อ
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
กินข้าววันละกี่ครั้งเนี่ย
3
อันนี้คือข้าวเช้ากินแล้ว
กินแล้วยังข้าวเที่ยงบ่ายโมงกิน
ส่วนใหญ่กลับไปกินบ้านกัน
ไม่ยกมา
อ๋อก็ห่อมา
เมีย
อ๋อเมียมาส่ง
มาส่งข้าว
ดีหน่อยเมียมาส่งข้าวห่อแต่ถ้าเมียลืมก็โทรตามได้
โทรตามได้
มีลืมบ้างไหม
ไม่มีสั่งวันไหนลืมสั่ง
ไม่มี อ๋อ
สั่งร้าน
วันไหนลืมก็ค่อย
สั่งกินสั่งเขา
ไม่มีการซ้อมมา <laughs> ไม่มี โทรสั่งได้
<laughs> โทรสั่งได้
นี่ครับเดือดโอ้ต้องรออีกประมาณชั่วโมงนะ นี่ครับด้านนอกก็ฝนตกอยู่
เลยทำได้เลยไม่ใส่รองเท้าไปทำได้เลยแบบนี้
นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะได้โซมแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อนี่ครับ
ยังไม่กี่นาทีได้ ยกลงจากเตาแล้ว
ก็ตั้งแต่ 11 โมงนะ
ใช่
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 4 ชั่วโมง จากตอนต้มตอนเคี่ยวตอนแรกๆนี่เต็มกระทะนะ
กระทะ
ตอนนี้เหลือไม่มาก ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าเหลือแต่เยื่อมันนะ
เหลือแต่เนื้อมัน
เหลือแต่เนื้อ อันนี้หลังจากโซมแล้วจะได้ประมาณ1 ปีใช่ไหม
ได้ปี๊บยังไม่เต็มปี๊บดี
อาจจะไม่เต็มปี๊บดีครับ โอเค อันนี้ก็ยกมานะ
นี่ยก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวก็จะโซมน้ำตาลกัน
มาไหน ไปนี่
นี่ต้องตั้งให้มันหายร้อนก่อนไหม
ไม่ต้องเลยแล้วความร้อนเลย
อ๋อ สวมได้เลย
ได้เลย เปิดเปล่าเราเรื่อง
อันนี้โซมประมาณกี่นาทีได้ครับ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงไป
อ๋อประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
อ่า
นี่ครับตอนแรกนึกว่าจะได้เยอะเพราะตอนแรกเต็มกระทะ พอเคี่ยวไปเคี่ยวมาเหลือเท่านี้
อ่า อย่างเงี้ยเนื้อมาเลย
ก็กว่าจะได้น้ำตาลแต่ละปี๊บนี่ก็ทำกันเหนื่อยนะ
เอา น้อย
นี่ครับ นี่เหลือประมาณ10 นาทีได้ไหมครับ
น่าจะได้
อ๋อ10 กว่านาทีนะสัก10 นาที
ประมาณ10 นาที
โอ้สีสวยมาก
ไม่ไปเร็วเลย ลุกเดี๋ยวเว้ย ไม่เปลี่ยนไหม
ฮะ
เปลี่ยนไหมเลย
คุณไปตัดผมให้เหรอบีม
หืม
คุณบีม
เอ๊ะ
ไปตัดผมให้
ไม่รู้ ยังตกมายัง
โอ้แรงดี
นี่พนักงานผู้ช่วยมือสองนี่มือสอง นี่มือสอง โอ
โอ้
้
ฝีมือเข้าท่า
ระดับไอโปรไอโปร
ไม่ใช่รวมๆแล้วหล่นไปอยู่ในกระทะเอง
อ่า โอ้โอ้เอาไว้ นี่
แล้วแต่คนไปบอกไม่มาที่
มือเยอะเลยมาแต่ละวัน
โอ้ฝีมือใช้ได้นะ
ฝีมือดี
แรงดี
แต่ยังดีกินข้าววันนี้ห้ามื้อหรอก ปิดจบเลย
พัก ตอนนี้ก็โทรมเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วยังเราตักอย่างเดียว
ตักใส่ปี๊บ
แต่ปี๊บ
ก็ใส่ปี๊บแล้วนี่เขาต้องไปตั้งไว้กี่วันถึงจะขายได้หรือว่านำไป
มีแม่ค้ามารับ
อ๋อมีแม่ค้ามารับ
มีแม่ค้ามารับ
ใส่ปี๊บแล้วขายได้เลย
ได้เลย
อ๋อ
พอได้หลายๆปี๊บก็มาเอา
นี่ครับหลังจากพรมน้ำตาลเสร็จแล้วนะ
ใช่
ก็ตักใส่ปี๊บ นี่ผ่านไปสักพักนี่มันจะเหนียวและแข็งกว่าเดิมไหม
แข็งแข็ง
แข็งพรุ่งนี้เช้าแข็งไป
ยิ่งเย็นยิ่งแข็ง
อ๋อประมาณ1 คืนนะ
สักพักก็แข็งแล้วหมายความร้อนมีระบายความร้อนหมดแข็ง
สักวัน อ๋อ พอแข็งแล้วก็ขายได้เลย
ได้เลย เกี่ยมจริงไหมนะเห็นนะ เกี่ยมน้อย เดี๋ยวโจบินไม่ทัน
เต็มนู่นมาใกล้มาเต็ม
ไม่เต็ม
ไม่เต็มมาใกล้ก็แบบสกิดแต่
ใช่ไม่ได้ใส่ที่คนนะมันจากเรานะที่บอกวางเอาไว้แล้ว
ปี๊บหนึ่งนี่น้ำหนักกี่กิโลได้
นี่25 กิโล
อ๋อ25 กิโลโอ้หนักอยู่นะ
เอาไหม แล้วก็เดี๋ยว เอาแล้วแกช่วยไหม น้ำผึ้งไร่จากจันทรังสี
สวยครับ
<laughs> คุณภาพดีแน่นอน
ก็วันนี้ชมหน้าตาลจากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ก็นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็ตักใส่ปี๊บ
สุดท้ายยังติดต่อลูกค้ามารับซื้อ
ขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อใครสนใจก็มาซื้อได้
ได้ซื้อได้
ใช่ใช่ใช่
ไร่จันทรังสี นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่ทำกัน2 คนมาช่วยกันแล้วก็มีลูกมาช่วยด้วยบางวัน
ช่วย
ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว
รวมด้วยช่วยกัน
นี่ครับ
ไหนเป็ด
อันนี้ที่เหลือนี่พอจะได้อีกสักปีไหมหรือว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องรอกระทะใหม่อีก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อีก
อ๋อนำมาผสมกันได้ไหมถึงว่า
ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ เพราะมันก็แข็งอยู่ดีนะพอสักพัก
ใช่
นี่ครับ